เอาแล้วค่ะตำรวจพลิกกลับมานำแล้วค่ะ 4-3 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คู่นี้สนุกแน่ค่ะสูสีค่ะ ตำรวจนำอยู่ 4-3 ตองเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟดีหยกเปิดได้เกี่ยวมาพยายามแล้วค่ะพยายามเคาะแต่ไม่ลงโต๊ะนะคะ เป็นแต้มของตำรวจอีกครั้งค่ะ 5-3 สลับเกมเสิร์ฟมาเป็นหยกเสิร์ฟนะคะ หยกเสิร์ฟเข่าสูงไปตองลากมา หลังเท้าหลุดโต๊ะค่ะ ไม่ลงนะคะเป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 4-5 ไล่กันไปไล่กันมาแล้วค่ะตอนนี้ หยกเสิร์ฟเข่าใกล้ กระดอนไกลค่ะตองต้องลาก ลากหัว หยกก็หัวพยายามจะหยอดโอ้โห ใจเย็นเกินนะคะลูกนี้ ใจเย็นจนลูกไม่พุ่งเลยค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Woman นะคะ5เท่ากันค่ะดูค่ะหยกหยอด ตองพยายามแล้วค่ะแต่มันไม่ลงโต๊ะนะคะ ตัดกลับมาหยกเสิร์ฟเข่าไกลค่ะตองพยายามลากค่ะ ลากต้องลากแก้หัวนี่แหละค่ะปัญหาค่ะ ปัญหาก็คือมันไม่ลงโต๊ะนะคะเป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 6-5 แล้วค่ะตำรวจจะทำยังไงคะเนี่ย ตองลาก ปาดหยอดง่ายๆหยกจิ้มค่ะ ตองหยอด หยกพยายามเล่นแต่ ลูกนี้มันเข้าโต๊ะไปแล้วนะคะ กลับมาเป็นแต้มของตำรวจค่ะ สลับมาเป็นตำรวจเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะเกมไวมากเลยค่ะทุกคน คนพากย์ก็ลิ้นพันกันไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ เอาจริงๆไม่ให้หายใจหายคอกันเลยค่ะ เสิร์ฟลูกแรกเสียนะคะต้องเสิร์ฟแก้ลูกที่2เสิร์ฟเข่าไกลค่ะ หยกเปิดค่ะลากง่ายๆแล้ว ล้นไปแล้วค่ะตองเก็บ หลังเท้าไหมคะ หลอกด้วยหลังเท้าสวยค่ะลูกนี้หยอด หยกวิ่งไปรอไกลไปหน่อยค่ะแต้มตอนนี้ตำรวจพลิกกลับมานำค่ะ 7-6 ค่ะตำรวจเสิร์ฟค่ะ ตำรวจเสิร์ฟดีค่ะ Woman ลากไปเตะลูกนี้ดีแล้วค่ะ ตำรวจเปิดไม่ได้นะคะตองเปิดไม่ได้ลูกนี้เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ7เท่ากันดูจังหวะลากอีกทีค่ะ ปลายโต๊ะแบบนี้มันไม่ค่อยกระดอนนะคะ ตองเสิร์ฟเข่าไปหยกลากปาดง่ายๆเรียบร้อยค่ะ จะเตะก็ได้จะปาดก็ได้จะหยอดก็ได้นะคะครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับหยกน้อยสโมสร Woman นะคะ แต้มตอนนี้ตำรวจตามอยู่7-8ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกเสียค่ะต้องเสิร์ฟลูกที่2ใหม่นะคะ แผนในแต้มนี้เสิร์ฟลูกที่2ก็ยังจะเป็นเท้าบนค่ะ เสิร์ฟเคาะสวยนะคะ หยกต้องหยอดแต่ลูกนี้เป็นเอชบอลค่ะ เริ่มเล่นแต้มนี้ใหม่นะคะ แต้มยังอยู่ที่7-8ค่ะ ตำรวจเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1ติดเน็ตไปนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ดีค่ะหยกเปิด แต่ลูกนี้แก้ไขไม่ลงโต๊ะนะคะ เป็นแต้มของตำรวจค่ะ8เท่ากัน สูสีเกินไปแล้วค่ะ กลับมาเป็นสโมสร Women เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟลูกแรกยังไม่มาค่ะติดเน็ตค่ะ เสิร์ฟแก้ไขลูกที่2นะคะเป็น ลูกเข่าไกลค่ะ ตองเปิดได้ลาก แก้หัวข้ามมาค่ะหยกเปิดชงปาด ลูกนี้เอ็ดบอลค่ะ น่าเสียดายค่ะไม่เป็นแต้มของฝ่ายใดทั้งนั้นนะคะ เล่นแต้มนี้กันใหม่ค่ะหยกเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะแต่หยกเลือกที่จะเสิร์ฟเข่าไกลค่ะกระดอนไกลเล่นยากค่ะตองลาก ไกลค่ะเห็นไหมคะ สโมสร Women ได้แต้มค่ะ ตองลากเตะไม่ลงโต๊ะนะคะหลุดโต๊ะไปค่ะ หยกก็ยังเลือกเล่นแผนเข่าไกลนะคะ ตองหัวข้ามมาค่ะหยกเปิดชงและหยกฟาดค่ะติดขอบโต๊ะอีกแล้วค่ะ เอชบอล เริ่มเล่นแต้มนี้ใหม่นะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพจน้องใหม่ค่ะเพิ่งหัดไลฟ์ค่ะ หยกเสิร์ฟค่ะเข่าใกล้ ตองลากมา ชงหัว หยกเปิดได้ชงหยกหยอดค่ะตองเกี่ยวได้ โอ้โห เตะมุมนั้นคือ ตองถนัดนะคะเอาจริงๆมุมนั้นคือชัวร์มากค่ะ ตำรวจได้แต้มค่ะ9เท่ากันดูค่ะภาพช้า ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปลูกนี้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่เป็นตองค่ะ ตัดกลับมาเอาแล้วยังไงคะเนี่ย ยกยอดหัวตองวิ่งมาเปิดได้ พยายามจะเกี่ยวให้ลงโต๊ะแต่ลงเน็ตแทนค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 10 เท่ากันค่ะ10-9 ค่ะ พันกันไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เล่นเร็วมากค่ะ ยกเสิร์ฟเข่าตองลากมาหัวค่ะ ยกเปิดชงกระโดดฟาดเรียบร้อยค่ะ ไม่เอ็ดแล้วค่ะ ลูกนี้ค่ะ ลงโต๊ะเต็มๆค่ะ สโมสร Woman ขึ้นแท่นเป็น 11-9 แล้วค่ะ ดูภาพช้าค่ะ
ต้องรีบนะ
ต้องรีบค่ะ ไม่ได้ค่ะ กรรมการรีบค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ เตะสวยมากอย่างรุนแรงค่ะ ลูกนี้ไม่มีใครเกี่ยวได้ค่ะ set point นะคะ 11-9 ค่ะ ตำรวจเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ 9-11 เสิร์ฟออกไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ครั้งที่2ตองต้องเคาะหรือเปล่าคะ ดีค่ะ ยกเปิดได้ ลากปาดง่ายๆ เรียบร้อยค่ะ ลูกนี้นะคะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ ชนะไป 12-9 ค่ะ ในเซตที่ 1 สโมสร Woman ชนะไปนะคะ สูสีมากค่ะ สูสีมากเล่นเร็วมากนะคะ ดูจังหวะกันชัดๆอีกทีกระโดดเตะค่ะ เรียบร้อย เตะสวยๆของหยกน้อยลำพูนนะคะ สโมสร Woman ส่งเข้าประกวดค่ะ แน่นอนจริงๆนะคะ
ตั้งเป็นแมนนวลเลยเหรอ เวลา
พัก1 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในเซตที่2นะคะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ ขยับกล้องอยู่ มันอยู่มุมเหลี่ยมเลยเนี่ย
ขอบคุณ 36 คนดูนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ ใครเป็นแฟนคลับน้องหยกนะคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องตองนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูได้นะคะ
ป๊อป
กีฬาเทคบอลเป็นกีฬาน้องใหม่ค่ะ แล้วเพจสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยก็เป็นเพจน้องใหม่นะคะ ช่วยดันหน่อยค่ะ เริ่มเกมในเซตที่2ค่ะ สโมสร Woman เป็นฝ่ายส่งค่ะ 0-0 ค่ะ สักครู่นะคะ อ้าวสโมสรตำรวจเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ ต้องขออภัยค่ะหยกปาดไปตองเกี่ยวได้ ต้องแปรข้ามมานะคะ แต่ไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ
8 ball
ฮะ
8 ball First
อ๋อ first serve เอ้า eight ball เหรอคะ มุมนี้มองไม่เห็นค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ หยกเปิดได้ค่ะ ปาดมา ตองเกี่ยวดีค่ะหยกต้องแก้หัวข้ามไป โอ้โห วิ่งวุ่นทั่วโต๊ะเลยนะคะตอนนี้ ปาดกลับมาหยกเกี่ยวได้ แล้วก็เข่าหยอดไป ตองจิ้มหยกจิ้มค่ะ โอ้โห ตองเกี่ยว ตองหัวหยอดจก โอ้โห จก <laughs> ไม่ใช่หยกจกค่ะจกกันไปจกกันมาแล้วค่ะ เอาต่อค่ะ ปาดหยกปาด ตองยังได้อยู่ แต่ทีนี้ too many touching ค่ะ ตอนนี้ โอ้โห มันไม่ได้พันแค่นักกีฬาค่ะ คนภาคพันกว่าค่ะ ตอนเนี้ย โอ้โห สลับลิ้นไม่ทันต้องขออภัยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห
1 วันพันเหตุการณ์จริงๆ
จริงค่ะ ตองเสิร์ฟเข่ามาหยกเปิดได้ค่ะ หยกแก้หัวไป ตองเปิดได้ แต่เล่นเล่นยากนะคะ ลูกนี้ชงเองเล่นเองยากค่ะ กลายเป็นแต้มของสโมสร Woman นะคะ 2-0 ค่ะ ขอหายใจแป๊บหนึ่งได้ไหมคะกรรมการ <laughs> ตองเสิร์ฟเข่าสูงค่ะ ลูกนี้หยกยังไงหยกเปิดลากไปซ้ายค่ะ จะพยายามเตะแต่ไม่ได้นะคะ ไก่แก้มาตอง นี่แหละค่ะ ตองหลังเท้ามุมนี้คือ ลูกถนัดนะคะ กลายเป็นแต้มของตำรวจหนุมาน A ค่ะ ดูค่ะ ภาพช้าชัดๆนะคะ ลูกถนัดของตองนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังเท้าเน้นๆมุมนี้ค่ะ ตัดกลับมาอีกแล้วค่ะ ยกยอดแต่ไม่ข้ามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> แต้มตอนนี้เป็น2เท่ากันแล้วนะคะ โอ้โห ยกแก้ไขด้วยการเสิร์ฟเข่าสูงค่ะ แต่ออกไปค่ะ ต้องเสิร์ฟใหม่ครั้งที่2นะคะ สวัสดี 27 คนดูค่ะ มาค่ะ ชมต่อตองลากมาค่ะ หัวแต่กระดอนเน็ตออกไปเป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 3-2 ค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนเชียร์ใครก็สามารถ ใส่คอมเมนต์กดหัวใจกดไลค์มาได้นะคะ ยกเสิร์ฟเข่าสูงค่ะ ตองรับลากมาใกล้โต๊ะแล้วก็หยอดหัวค่ะ หยกแตะง่ายๆ หยอดหัวคืนตองจะหยอดกลับแต่ไม่ได้นะคะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 4-2 ค่ะ เกมเร็วมันก็พากมันอย่างนี้นี่เองนะคะ เสิร์ฟเข่าหลุดโต๊ะไปค่ะ ครั้งที่1ต้องเสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ 4-2 ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ ตองลากมา แต่ต้องแปรข้ามไม่ลงโต๊ะค่ะ แปรโดนเน็ตกระดอนออกไปนะคะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 5-2 แล้วค่ะ ตำรวจต้องแก้ไขนิดนึงนะคะ หยกเสิร์ฟเข่ามาตองลากค่ะ เล่นยากอีกแล้วค่ะ แต่ปาดลงค่ะลูกนี้ หยกยังเล่นได้ค่ะ ตองหัวหยกก็ยังเกี่ยว หยกหัวแต่หลุดค่ะ เป็นแต้มของตำรวจแล้วค่ะ ตอนนี้ไล่มาแล้วนะคะ เป็น 3-8 สลับมาเป็นตองเสิร์ฟค่ะ ตำรวจได้เสิร์ฟค่ะ ใน play นี้นะคะ 3-5 ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คนพากย์ก็เบลอร์ คนกดสกอร์ก็ไม่เหลือค่ะ ตอนนี้ ต้องขอสุมาอาภัย อ๋อไม่ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ตองเสิร์ฟเข่ามาค่ะ หยกลาก หยกฟาดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้ามุมนั้นเข้าโต๊ะฝั่งซ้าย หยกกระโดดฟาดเรียบร้อยค่ะ เป็น 6-3 ค่ะ เยี่ยมค่ะ ดูภาพช้ากันชัดๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้โห ตัดภาพกลับมาตองเสิร์ฟเข่าสูงหลุดโต๊ะค่ะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ หยกเปิดชงเข่าแล้วต้องปาดขวาค่ะ ดีค่ะ ยังดี ตองทิ่มหัวมา หยกปาดซ้ายต่อ ตองทำยังไงคะ ตองลากไป เหยียบด้วยขวา ยกหัวข้าม หลุดโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของตำรวจเลยนะคะ ลูกนี้ปาดกันไปปาดกันมาค่ะ เป็นแต้มของตำรวจไล่มาแล้วค่ะ 4-6 ค่ะ ตองเสิร์ฟเข่าไปค่ะ หยกเปิดชงและ หัวแก้ไปนะคะ ตองต้องหยอด เล่นยากค่ะ ลูกนี้เป็นแต้มของสโมสร Woman นะคะ นำเป็น 7-4 แล้วค่ะ ตำรวจมีการเล่น error เองเยอะนะคะ ในเซตนี้ต้องแก้ไขค่ะ มาเชียร์กันต่อค่ะ เสิร์ฟเข่าสูงไป หยกเปิดนะคะ ลากไปมุมซ้ายก็ฟาดสิคะทีนี้ ตองเปิดได้แต่มันไม่เล่นต่อไม่ได้ค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 8-4 แล้วค่ะ แต้ม 8 ของจริงค่ะ ดูค่ะ การลากของหยกนะคะ แน่นอนจริงๆค่ะ สวยงาม ตัดกลับมาสโมสร Woman เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ ตองลากบ้างค่ะ ปาดลูกนี้หลุดโต๊ะค่ะ น่าเสียดายค่ะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ 9-4 แล้วค่ะ ขอเสียงเชียร์สโมสรตำรวจหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยกเสิร์ฟเข่าไปค่ะ ตองลากมาค่ะ หัว ยกเปิดได้ ยกปาดซ้าย แต่มันเข้าตัวตองไปนิดนึงนะคะ เป็นแต้มของสโมสร Woman ค่ะ สโมสร Woman ขึ้นแท่น10แล้วนะคะ10สโมสร Woman 10ตำรวจ4ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดกลับมาอีกแล้วค่ะ ตองลากค่ะ ทีนี้ แปรข้าม หยกเก็บได้ หยกทำอะไรคะ หยก ปาดซ้ายบ้างค่ะ โอ้โห
สวยมาก
สโมสร Woman ได้แต้มนะคะ 11-4 ค่ะ match point แล้วค่ะ ดูค่ะ จังหวะนี้มุมนี้นะคะ สวยงามจริงๆ ตัดกลับมาเสิร์ฟแรกติดเน็ตค่ะ โอ้โห
โคตรรีบเลย
เสิร์ฟเข่าสูงไปครั้งที่2ตองลากมา เกมไหมคะยังไม่เกมค่ะ โอ้โห ตองเอาคืนด้วยหลังเท้าค่ะ ตำรวจกลับมาได้ค่ะ ดูนะคะ ปึ๊บ ชงเข่าแล้วก็หลังเท้าเน้นๆค่ะ ตัดกลับมา ตำรวจก็เสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายก ป้ายข้ามมา หลุดเลยค่ะ จบเกมค่ะ สโมสร Woman เป็นฝ่ายชนะไป 12-5 นะคะ สรุปผลการแข่งขันสโมสร Woman ชนะ 2-0 เซตนะคะ
เตะไปแล้วเนี่ยคนนี้
รอบชิงรอบนี้ สโมสร Woman ชนะเลิศค่ะ ได้เหรียญทองนะคะ อันดับ2 สโมสร ตำรวจหนุมาน A นะคะ
ใช่นี่ไงคู่ชิง
ได้เหรียญเงินค่ะ ส่วนอันดับ 3 ครองร่วมกัน2ทีมนะคะ
สี่คู่ต่อไปก็ชิง
ระหว่าง ราชนาวีกับตำรวจหนุมาน B ค่ะ ขอบคุณ
สุดท้ายในช่วง เตรียมจะมอบไปแล้ว
ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายในช่วงเช้านะคะ จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างคู่ผสมค่ะ สโมสร Woman ราชนาวีนะคะจะ
คู่สุดท้ายเขาเตะ3 โมง
พบ กับ ราชนาวีค่ะ
เจอกันเอง
เจอกันเองค่ะทีนี้ ต้นนิดเจอตุ้มยาค่ะทุกคน เชียร์ใครก็ เดี๋ยว <coughs> กลับมาเชียร์ <laughs> โอ้โห คอแห้งค่ะ
โอเคเดี๋ยวพัก